เป็นการที่บอกว่าผู้จำนองก่อนนะ ผู้จำนองเนี่ยเข้าไปแล้วก็บอกว่า เอาละเดี๋ยวถ้าลูกหนี้ชั้นต้นเนี่ยไม่ยอมชำระหนี้ตามสัญญาประธาน ให้มาบังคับกับทรัพย์สินที่นำไปจำนองได้เลย ดังนั้นถ้าลูกหนี้ชั้นต้นเขาไม่ยอมชำระหนี้ ตัวเจ้าหนี้เขาไม่ได้มาบังคับผู้จำนองนะ เขาจะมาบังคับกับทรัพย์สินซึ่งจำนองค่ะ เห็นไหมฮะส่วนในเรื่องของจำนำก็เช่นเดียวกันจำนำก็คือการเอาทรัพย์สินไปประกันการชำระหนี้ประธานเช่นเดียวกัน หลักเหมือนกันเป๊ะเลยถ้าลูกหนี้ชั้นต้นไม่ยอมชำระหนี้ เจ้าหนี้ก็จะมาบังคับกับทรัพย์สินซึ่งจำนำเหมือนกัน การมาบังคับกับทรัพย์สินที่นำไปตราเพื่อประกันการชำระหนี้ เราจะเรียกเขาว่าทรัพยสิทธิ์ถ้าเราไปดูข้อสอบสมัยก่อนเนี่ยบางครั้งค่ะท่านอาจารย์ก็จะออกยืมก็ยืมนะคะกู้ก็กู้นะคะจำนองก็จำนองจำนำก็จำนำค้ำก็ค้ำนะคะแต่ในปัจจุบันเนี้ยประมาณ สามสี่ ปีย้อนหลังอะค่ะ ข้อสอบเอามามิกกันหมดเลยนะคะปีหลังๆเนี่ยมีทั้งยืมมีทั้งค้ำมีทั้งนองมีทั้งนำเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้ามไม่ได้นะคะทีนี้ยืมค่ะยืมเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันได้แก่ยืมใช้คงรูปกับยืมใช้สิ้นเปลืองนะคะสัญญายืมจะเริ่มต้นที่หน้าที่สามค่ะอ่านะคะสัญญายืมจะเริ่มต้นที่หน้าที่สามค่ะทีนี้ค่ะไม่ว่าจะยืมใช้คงรูปหรือยืมใช้สิ้นเปลืองเขาจะมีลักษณะทั่วไปที่เหมือนกันลักษณะทั่วไปเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่า ถ้าไม่เข้าลักษณะทั่วไปมันไม่ใช่สัญญายืมเรียบร้อยแล้วค่ะเราไม่ต้องไปแบ่งแล้วค่ะว่ามันคือยืมใช้คงรูปหรือยืมใช้สิ้นเปลืองเพราะมันไม่ใช่สัญญายืมเรียบร้อยแล้วพี่เนี่ยติดการพนัน ก็ไปเล่นการพนันที่บ่อนจุดจุดจุด ปรากฏว่าเป็นหนี้เขาอยู่ล้านหนึ่งไม่มีเงินจ่าย พี่ก็เลยเดินไปเคาะไหล่เจ้าของบ่อนว่าพี่ หนูว่าไม่มีเงินจ่าย ทำสัญญากู้ยืมเงินกันก่อนได้ไหมเออ สัญญากู้ยืมเงินที่ว่าเนี่ยมันเพื่อประโยชน์ของพี่เองนะแต่เป็นไงมันขัดกับวัตถุประสงค์ค่ะมันต้องห้ามต่อวัตถุประสงค์ของกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะขัดกับความสงบเพราะฉะนั้นสัญญากู้ยืมเงินที่พี่ไปทำกับเจ้าของบ่อนจุดๆเนี่ยนะคะมันจึงกลายเป็นโมฆะ โมฆะก็คือใช้ไม่ได้ตั้งแต่ต้น โอเคไหมเจ้าของบ่อนจะมาฟ้องพี่ไม่ได้เลย นะคะจริงๆการพนันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายถูกไหมคะอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายและแปลงให้เป็นสัญญายืมเนี่ยทำไม่ได้ทั้งสิ้นค่ะ เรื่องนี้ มันไม่มีหนี้ที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ยืมกับผู้ให้ยืม ดังนั้นผู้ยืมจะรับช่วงสิทธิ์ของผู้ให้ยืมเพื่อฟ้องผู้ทำละเมิดไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าฎีกาที่ สองเจ็ดหกหกทับห้าหนึ่ง หน้าที่ สิบสอง ค่ะ ฎีกาเนี้ย บุตรยืมรถแม่มาใช้ แล้วมีบุคคลภายนอกขับรถชน บุตรไม่ได้ทำผิดหน้าที่ แต่มีบุคคลภายนอกเข้ามาทำละเมิด ปรากฏว่าบุตรมีการชดใช้ค่าเสียหายโดยการจ่ายค่าซ่อมรถ บุตรก็เลยไปฟ้องผู้ทำละเมิดถามว่าได้ไหม คำตอบคือในเมื่อมันไม่มีหนี้ระหว่างบุตรกับมารดา บุตรจะไปรับช่วงสิทธิ์มารดาเพื่อฟ้องบุคคลภายนอกทำไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับผู้ให้ยืมแล้ว ก็ตามมันจะได้เป็นเอกสารฉบับนี้ น้องเห็นไหมว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย มันคือเลขที่ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริง แล้วมันมีเลขสีดำซึ่งเป็นเลขจริงไหม มันไม่มีเลย ต่างกับอันนี้นะ ดาวดวงแรกเนี่ย มันยังพอมีเลขสีดำคือเลข ห้าพัน บาท ซึ่งมันใช้ได้ ถึงแม้มันจะปลอม แต่มันก็ยังใช้ ห้าพัน ได้ ต่างกับดาวดวงล่างนะ ดาวดวงล่างเนี่ยไม่มีความเป็นจริงอยู่ในเอกสารฉบับนี้เลย ยกเว้นลายมือชื่อพี่ด้านล่าง ไม่มีเลขสีดำเกิดขึ้นในเอกสารฉบับนี้เลย เพราะฉะนั้นดาวดวงล่าง มันก็เลยกลายเป็นเอกสารปลอมทั้งฉบับ ศาลจะต้องมีคำพิพากษายกฟ้องเท่านั้น ฎีกาที่ สองห้าหกศูนย์ทับห้าเก้า หน้าที่ สามสิบเจ็ด ปกติแล้วค่ะ สัญญากู้ยืมเงินมันจะกู้น้อยกว่า หรือกว่า สองพัน บาท ถูกไหม น้อยกว่า สองพัน บาท หรือกว่า สองพัน บาท อ่ะ อันนี้คัด น้อยกว่า หรือเท่ากับ สองพัน บาท น้อยกว่าหรือเท่ากับ สองพัน บาท ถ้ามีการกู้ยืมเงินกันน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองพัน บาท จะมีหรือไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือก็ได้กฎหมายไม่ได้ห้าม แต่ถ้าสมมติว่ามีหลักฐานเป็นหนังสือ ผลคือเวลาลูกหนี้เขาชำระเงิน ถ้าเป็นการชำระเงินเป็นเงินต้นโดยการชำระเป็นเงินสด จะต้องมีหลักฐานในการใช้เงินด้วย มันจะเข้า หกห้าสาม วรรคสอง